สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการ รักษาความสัมพันธ์ยังไงให้ยั่งยืน และถาวรนะคะ แจ็คแคนฟิลด์เนี่ย ได้กล่าวไว้ว่าการที่จะมีความสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่มาแบบว่าครึ่งครึ่ง ให้ คุณเนี่ย รู้จักที่จะให้รู้จักที่จะรับ และ ให้คุณเนี่ย แบบว่าทำกับมันให้เต็มที่ สานสัมพันธ์ให้เต็มที่นะคะ แล้วก็รับผิดชอบให้เต็มที่ นะ ไม่ใช่ว่าแบบว่ามามีความสัมพันธ์แบบครึ่งครึ่งเผื่อไว้ครึ่งนึง นะคะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ สมมติถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด ทำไมมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดไว้ ทำไมมันไม่เป็นอย่างที่คุณหวังไว้ ให้คุณเนี่ยกลับ มามอง คิด ตั้งคำถาม ว่า ทำไมมันเป็นถึงเป็นเช่นนี้นะคะ ให้คุณคิดตั้งคำถาม แล้วกลับมามองที่ตัวคุณเองว่า อ๋อ ที่เขาอีกฝ่ายหนึ่งปฏิบัติกับเราเช่นนี้เนี่ย เพราะว่าเรากลับบ้านไม่ตรงเวลา เพราะว่าเราไม่ดูแลใส่ใจเขาเหมือนเดิม เพราะว่าเรา ไม่ได้ปลุกเขาเหมือนเดิม หรือ อะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเราไม่ได้ทำกับข้าว เหมือนเดิมให้กับเขา หรือ เนี่ยให้ลองเอากลับไปคิด หรือเราไม่ได้ เอ่อให้ความรักเขาเหมือนเดิม ไม่ได้กอด ไม่ได้หอม บางคนเนี่ยบางสิ่งบางอย่าง พอทำจนชินแล้วก็แบบ มันรู้สึกเฉยๆ ก็เลยหยุดไป พอหยุดไปก็ต้องมานั่งนึก อ้อ เออ เราก็ไม่ได้ทำสิ่งนี้มานาน พอกลับมาทำใหม่เนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่ารัก เหมือนกลับมาใหม่ มันเหมือนสดชื่นขึ้น มีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ อืม การกอดการหอมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นนะคะ เออ บางคนอาจจะ เอ่อ เป็นพ่อกับแม่อย่างเงี้ย เห็นไหม พอลูกโตขึ้นมาเนี่ย เขาก็ที่จะไม่กล้าบอกรักหรือว่ากอดพ่อแม่หอมพ่อแม่เหมือนเดิม เพราะเขาคิดว่าเขาโตแล้ว เขา เอ่อ มีเพื่อนฝูงมีอะไรแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่จะต้องมากอดมาหอมพ่อแม่อะไรเงี้ย เออ แต่พ่อแม่เนี่ยก็ยังแบบว่ายังอยากจะกอดยังอยากจะหอมลูกเหมือนเดิมนะ แต่ลูกเนี่ยก็ไม่เอาแล้ว แต่พอวันหนึ่งถ้าลูกได้กลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณต่อมากอดหอมเหมือนเดิม พ่อแม่ก็จะรู้สึกแบบชื่นใจยินดีนะคะ ถ้าเป็นคู่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็เหมือนกันก็ลองเอากลับไปคิดดูว่าเราเนี่ย ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเขาถึงกระทำกับเราเช่นนี้นะคะ เออ มองย้อนกลับตัวเองให้มากที่สุดแล้วกลับมาแก้ไขที่ตัวเองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ไปตรงกับของกฎ เอ็น แอล พี เหมือนกันนะคะที่ให้เราเนี่ยเป็น มันจะมีฝั่ง C กับฝั่ง E cause แล้วก็ effect นะคะ เออ หลายๆคนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมองตัวเองเป็น effect เป็น E ใช่ไหม เป็นผู้ถูกกระทำ เป็นเหยื่อ พอเป็นเหยื่อปุ๊บเนี่ย เราก็จะโอ๊ย ทำไมต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ แต่เราไม่แก้ที่ตัวเอง แต่ถ้าเรามองย้อนกลับมา ถ้าเราเป็น C เราเป็น cause เราเป็นสาเหตุที่มันทำให้เกิดผลอย่างนี้ ให้เรามองย้อนกลับมาตัวเอง แล้วก็พัฒนาที่ตัวเอง แล้วดูว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือไม่ดีไป แล้วก็พัฒนาตัวเองแค่นี้ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะ ทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดี ทุกคนคู่ควรกับชีวิตที่ดี ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ ขอบคุณทุกคนที่กดคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ